สวัสดีครับ วันนี้เราพามาดูระบบน้ำหยดที่เราทำไว้นะครับ ว่ามันได้ผลไหม ที่เราทำไว้จากอ่า คลิปพันพะที่ผ่านมานะครับ แล้วก็นี่ระบบน้ำน้ำหยดที่เราทำไว้แบบ ดี ไอ วาย นะครับ เสียเงินไปเพียง สามบาท แล้วก็กะลอนที่เรา เหลืออยู่ที่เราใช้แล้วเรา เก็บมาทำต่อนะครับ ก็เอามาวางที่โคนต้นกล้วยของเราครับ ตอนนี้กล้วยมันก็ออกเครือเยอะ ก็ มันก็ช่วยให้ดินมันชุ่มชื้นตรงโคนต้นนั่นนะครับ โคนต้นมันก็จะ ชุ่มชื้น เราก็ ไม่ต้องรดน้ำมันทุกวัน ตอนนี้มันก็ หยดอยู่นะครับ เราก็วางไว้ทุกต้นนะครับ เกือบเกือบทุกต้น มีกะลอนเราก็วางไว้ ถ้าไม่มีก็รอก่อน อันนี้ก็ได้เครือแล้ว มันก็จะช่วยให้ ลูกของกล้วยเนี่ยมันมันสมบูรณ์ใหญ่ขึ้นนะครับ เพราะว่า ต้นกล้วยเนี่ยมันใช้น้ำเยอะ มันดูดต้องดูดน้ำเยอะ เราก็ปล่อยให้มันหยดไปตลอด หมดเราก็มาเติมนะครับ เราเดินท่อไว้แล้วก็มาเติมไว้ พอพอน้ำหมดเราก็เติม นี่มันก็หยด หยดอยู่ตลอดนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพาดูนะครับว่าน้ำหยด มันเป็นแบบไหน เราหยดไว้ยังไง ตรงโคนต้นมันชื้นไหม เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับ อ่า นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่เรา ทำน้ำหยดไว้นะครับ มันก็ ดีกว่าที่ไม่ได้หยดนะครับ เพราะว่าช่วงอากาศนี้มันเป็นหน้าแล้ง ไม่มีน้ำเลยนะครับ เราก็ ลดมั่งไม่ลดมั่ง แต่อันนี้ก็ช่วยได้เยอะ เราก็มาเติมหมดมัน เราก็มาเติมไว้ แล้วก็ให้มันหยดเนี่ย ส่วนตรงเนี้ยมันจะชื้น เห็นไหมครับ ดินก็จะชื้นอยู่ เพราะว่า ต้นกล้วยเนี่ยมันใช้น้ำเยอะในการ เลี้ยงต้นมันนะครับ เลี้ยงกุเลี้ยงเครือเลี้ยงอะไร เลี้ยงลำต้น น้ำหยดอยู่อย่างเงี้ยก็ทำให้ ผลมันสมบูรณ์ ลูกมันสมบูรณ์ ใหญ่ เครือใหญ่ ลูกใหญ่ ก็มันก็ ช่วยได้บ้างนะครับ อาจจะไม่ดีมากแต่ก็ได้พอสมควร ก็เพื่อนๆก็ลองไปทำตามกันนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะให้ดูที่เราทำไว้นะครับ นี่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 ผลผลิต ช่วงนี้ก็ หลายเครืออยู่นะครับ อืม ส่วน ไอ้เจ้าระบบน้ำหยดที่เราทำไว้ ดี ไอ วาย นะครับ เราวางไว้ที่โคนต้นแทบจะทุกต้นเลย ถ้ามีกะลอนเราก็เอามาเติม ต้นไหนที่ยังไม่ ไม่ได้วางนะครับ มีกะลอนเราก็เอามาเพิ่มเพิ่มเพิ่ม ช่วยได้เยอะครับ ก็ลองดูนะครับ นี่ครับ วางไว้แทบทุกต้นครับ ให้โคนมันชื้น นี่ผลผลิต นี่ก็กล้วยหอม ทั้งแถวเลยนะครับ อ่า นี่นะครับ ก็ใหญ่พอสมควรเครือ อ่า เราก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับ เผื่อเพื่อนๆจะลองเอาไปใช้กับสวน ที่ไม่ได้เป็นสวนแบบเต็มรูปแบบนะครับ แล้วก็ไม่เปลืองน้ำก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ลองดูนะครับ